ทุกคนคงเคยได้ยินคำที่เขาใช้เรียกสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย และมีการนำเข้ามาในรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับ เช่น เอเลียนสปีชีส์บ้างละ คำว่าสัตว์ต่างถิ่นบ้างละ คำว่าสัตว์รุกรานบ้างละ หลายคนคงสงสัยครับว่าแต่ละคำแตกต่างกันอย่างไร ควรใช้ในสถานการณ์ไหนนะครับ จริงๆแล้วเขาคงไม่ได้ฟักออกจากไข่กระโดดมาเกาะหน้าใครเหมือนในภาพยนตร์หรอก คำว่าเอเลี่ยน มีความหมายว่าสิ่งมีชีวิตที่มาจากที่อื่น ไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์หรือสัตว์น้ำก็ตาม เพียงแต่ว่าด้วยอิทธิพลของภาพยนตร์ฮอลลีวูดในปัจจุบันที่ทำให้คำว่าเอเลี่ยนเนี่ยถูกมองว่าเป็นสัตว์ร้าย เป็นสัตว์ทำลายล้าง จึงทำให้คำคำนี้เนี่ยมีความหมายในเชิงลบ และมักจะถูกใช้กับสัตว์ที่ก่อให้เกิดผลกระทบเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบเสียหายต่อชนิดพันธุ์พื้นเมือง ส่งผลกระทบเสียหายต่อเศรษฐกิจและสังคม นี่แหละครับ เอเลียนสปีชีส์ จากอดีตที่ผ่านมาครับ ในประเทศไทยของเรามีการนำเข้า สิ่งมีชีวิตและสัตว์รวมทั้งสัตว์น้ำจากต่างประเทศเข้ามาเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเลี้ยงเป็นเพื่อการบริโภค เอามาใช้ปรับปรุงพันธุ์ หรือเอามาใช้เป็นสัตว์สวยงามก็ตาม หลายชนิดทีเดียวครับ เมื่อนำเข้ามาแล้วเนี่ยก็ก่อให้เกิดผลดีทางเศรษฐกิจตัวอย่างเช่น กุ้งขาว ปลานิล ปัจจุบันนี้กลับกลายเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจมูลค่าสูง ก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้และผลผลิตส่งออกนำรายได้เข้าสู่ประเทศเป็นอันมากทีเดียวครับ สัตว์จากต่างประเทศที่นำเข้ามาเลี้ยงในประเทศไทยเราคงเรียกในภาพรวมนี้ว่า สัตว์ต่างถิ่น introduced species นะครับ ซึ่งหลายชนิดก็ก่อให้เกิดผลดี และมีผลกระทบน้อยต่อสัตว์ในท้องถิ่นของเรา มีผลกระทบน้อยต่อระบบนิเวศของเรา แต่ในกลุ่มของสัตว์ต่างถิ่น บางส่วนเนี่ยครับเขาเข้ามาแล้วเนี่ยไม่อยู่เฉยๆ แต่มาก่อกวนมาสร้างความไม่สงบให้กับสัตว์ท้องถิ่นของเรา รวมทั้งก่อกวนหรือสร้างความไม่สงบให้กับระบบนิเวศของเราด้วย พวกนี้เราเรียกเขาว่า สัตว์รุกราน หรือสัตว์ต่างถิ่นรุกรานนะครับ เขารุกรานและเขา มาก่อกวนอะไรบ้าง อันดับแรกเลยครับ สัตว์ต่างถิ่นรุกราน แย่งอาหารสัตว์พื้นเมืองของเรา เนื่องจากด้วยคุณสมบัติที่สัตว์ต่างถิ่นหลายชนิดเนี่ยครับกินอาหารเก่งกินอาหารได้หลากหลาย เมื่อเข้ามาในประเทศของเราแล้วเล็ดลอดลงไปสู่แหล่งน้ำธรรมชาติเขาก็ไปแย่งอาหารสัตว์ท้องถิ่นของเรากินนะครับซึ่งก็ทำให้สัตว์ท้องถิ่นของเราเนี่ยมีอาหารลดลง แบบนี้เรียกว่ารบกวนและรุกรานระบบห่วงโซ่อาหารในระบบนิเวศนะครับมีผลกระทบต่อสายใยอาหารของของสัตว์น้ำท้องถิ่นในระบบนิเวศของเราครับ เลเวลที่สองสัตว์ต่างถิ่นรุกรานเข้ามาแล้วมาแย่งถิ่นอาศัยสัตว์พื้นเมืองของเรา ด้วยความสามารถที่สัตว์ต่างถิ่นรุกรานเนี่ยเขาแพร่พันธุ์เพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มีประชากรมาก และ แย่งถิ่นอาศัยและในบางกรณีก็แย่งพื้นที่ผสมพันธุ์วางไข่ แย่งแหล่งอนุบาลตัวอ่อนสัตว์พื้นเมืองของเราด้วยแบบนี้ก็เรียกว่าส่งผลกระทบต่อวงจรชีวิตของสัตว์น้ำท้องถิ่นของเราทีเดียวครับ เลเวลที่สามสัตว์ต่างถิ่นรุกรานมาบ้านเราแล้วไม่ได้มาตัวเปล่าแต่เขาพกเอาเชื้อโรคและปรสิตมาด้วย เจ้าเชื้อโรคและปรสิตพวกนี้หากเล็ดลอดลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติก็จะแพร่กระจายออกไปก่อให้เกิดการระบาดสู่สัตว์น้ำพื้นเมืองของเรา ในเคสนี้เนี่ยครับก็มีรายงาน ในในอดีตที่ผ่านมามีการนำเอากุ้งเครฟิชจากประเทศสหรัฐอเมริกาไปเลี้ยงในทวีปยุโรปปรากฏว่ามันมีเชื้อราติดอยู่ในกุ้งเครฟิชเหล่านั้นพอเชื้อรานี้เล็ดลอดลงไปสู่แหล่งน้ำธรรมชาติในยุโรป เชื้อราก็ไประบาดในกุ้งเครฟิชสายพันธุ์พื้นเมืองจนกระทั่งในปัจจุบันนี้เนี่ย กุ้งเครฟิชสายพันธุ์พื้นเมืองบางสปีชีส์ในยุโรปเนี่ยแทบจะสูญพันธุ์เลยทีเดียวครับ สัตว์น้ำต่างถิ่นรุกรานไม่ใช่หยุดแค่การรุกรานแย่งอาหารการแย่งถิ่นอาศัยการปล่อยเชื้อโรคแต่ ในเลเวลที่สี่ สัตว์น้ำต่างถิ่นรุกราน ทำร้ายทำลายและกินสัตว์พื้นเมืองของเราเขาเข้ามาในระบบนิเวศของเราแล้วกลายเป็น predator ตัวใหม่ในห่วงโซ่อาหาร ส่งผลให้สัตว์น้ำท้องถิ่นของเราเนี่ยลดปริมาณลงนะฮะสู้กับ predator ตัวใหม่ไม่ได้ก็มีปริมาณลดน้อยถอยลงอันนี้เรียกว่ามีผลกระทบต่อประชากรสัตว์น้ำพื้นเมืองของเราครับ สำหรับระดับที่ห้าเลเวลที่ห้า รุกรานเศรษฐกิจและสังคม สัตว์น้ำต่างถิ่นรุกรานเข้ามาแล้วส่งผลกระทบต่อมนุษย์ครับทำให้เศรษฐกิจและสังคมในระดับภูมิภาคและในระดับประเทศเนี่ย แย่ลงนะครับ มีผลกระทบรุนแรงต่อการสร้างงานสร้างรายได้ในภูมิภาคตัวอย่างเช่นการเข้ามาของหอยเชอรี่ที่ทำให้ผลผลิตข้าวลดลงมีผลกระทบต่อ อุตสาหกรรมนาข้าว การเข้ามาของปลาหมอคางดำซึ่งปัจจุบันนี้ก็ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่งผลกระทบต่อการเลี้ยงกุ้งทะเล ปริมาณกุ้งทะเลที่ได้จากการเลี้ยงลดลงเคสนี้ในประเทศฟิลิปปินส์ก็เจอเหตุการณ์เช่นกันครับการเข้ามาของปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำธรรมชาติของประเทศฟิลิปปินส์ทำให้ ผลผลิตการเลี้ยงปลานวลจันทร์ทะเลลดลงอย่างมาก นั่นก็หมายความว่าปลาหมอคางดำส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการเลี้ยงและการส่งออกปลานวลจันทร์ทะเลของฟิลิปปินส์เลยทีเดียว ในเคสที่สัตว์ต่างถิ่นรุกรานเข้ามาแล้วมาส่งผลกระทบในระดับที่สี่ ทำลายสัตว์พื้นเมือง ในระดับที่ห้า ทำลายเศรษฐกิจและสังคม แบบนี้แหละครับ เจ้าสัตว์ต่างถิ่นรุกรานเหล่านี้เราคงต้องเรียกเขาด้วยชื่อที่ดูน่าหวาดกลัวว่า เอเลียนสปีชีส์ ดังนั้นในภาพรวมของคำเหล่านี้ครับ เราคงต้องเรียกสัตว์น้ำจากต่างประเทศที่เข้ามาเลี้ยงในประเทศของเราในภาพรวมใหญ่ว่าสัตว์ต่างถิ่น introduced species ซึ่งในกลุ่ม introduced species นี้จะมีบางพวกซึ่ง เป็นสัตว์รุกราน invasive species นะครับ รุกรานแย่งอาหาร รุกรานถิ่นอาศัย เชื้อโรค และหากว่าเจ้าสัตว์ต่างถิ่นรุกรานเหล่านี้ รุกรานหนักถึงขั้นทำลายสัตว์พื้นเมืองของเรา ทำลายเศรษฐกิจของเราเมื่อไหร่ เราจะเรียกเจ้าพวกนี้แหละครับ เอเลียนสปีชีส์ครับ